มา
ไหนไปอีกรอบไป ไม่จำได้ ทำหน้าให้ดูนางงาม ไปบอกนางรถเมล์เลยนะรถนั่ง รถเมล์รถนั่ง
คุณวุฒิอัสดางสุพรรณนพครับ
เฮ้ยเจ๊น้องกูหายไปไหน
เดี๋ยวไปเจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดตรงช่องนี้
เจ๊น้องก็แต่งก็แต่งหน้าสดนานไหม
ครับผม ใคร
เจ๊น้อง
เขาพักหรือเปล่า
เขาออกแล้วแต่เขาไปไหนไม่รู้นะของเขายังอยู่
อ๋ออ๋อ ลาออก
บ้ามึงจะบ้าเหรอลาออกก็ไม่ต้องทำงานมาดีเลยเรา ทำไมต้องถ่ายรูปตลอดเวลา เราเป็นโรคจิต
เขาเก่ง
เป็นที่อะไรถ่ายรูปตลอดเวลา
คนเหี้ยอะไรหน้าตาโคตรดี
พูดไม่คิดนี่หว่าอย่างเงี้ย วางในตะกร้าเลยค่ะ
คุณตุลาลุกกลามครับ
ฉีดละ อ๋อ รถเมล์ไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ทำแผลใช่ไหมครับ โอเคงั้นไปทำแผลได้เลยครับ ตรงนู้นครับ
แป๊บนึงนะคะ ค่ะบัตรประชาชนมาเลยค่ะคุณเบญจวรรณค่ะ
ไปข้างในห้องทำแผลครับตรงตรงไปสุดเลยนะครับ เคยมาทำแผลป่ะครับ
อายุรกรรมด้านในค่ะ อ๋อนั่นโอเคเมื่อวานนี้ฉุกเฉินเมื่อวานนี้ฉุกเฉินไปเลย
ตรงเข้าไปเลยครับ ถามพยาบาลนะครับ ห้องทำแผลอยู่ข้างในครับ
เดินตรงไปเลยค่ะตรงพยาบาลนั่นน่ะ
เอาคลิปหนีบแล้วยืนยืนเลยครับ
ยาฟิโนซีเหรอ
ใส่พันสี่ก็ได้พี่ ของเราประกันสังคม
คะ อ๋อเดี๋ยวคุณไปไปเคาน์เตอร์สี่เลยค่ะ ไม่รู้กูก็ เอส ซี บี สี่นะ เดี๋ยวรอใบนะคะ
คุณเอกชัยบุญเรืองครับ รอเรียกคิวที่สี่สิบเก้านะครับ รอเคาน์เตอร์พยาบาลนี้นะครับ
ตัวเองไปเคาน์เตอร์สี่เลยใช่ปะ เราความดันก่อนเนาะโอเค แต่วัดความดันตรงนี้ก่อน เอาเอาบัตรด้วยค่ะ ประวัติน้อง
พี่
ว่าไง
เช็คอันนี้ให้หน่อยนะครับเพราะไม่มีประกันสังคม
น้องมารักษาที่นี่หรือว่ายังไงคะ อ๋อขอประวัตินะเดี๋ยวไปที่ตึกนู้นนะคะตึกใหม่นะ ตึก แพทย์เฉพาะทางจ้า จ้า ยื่นใส่ตะกร้าเลยค่ะ คุณทิพย์ ค่ะอันนี้ของประกันสังคมของคุณอยู่ที่ราชบูรณะ แต่วันนี้จะจ่ายเงินเอง ตรวจอะไรคะ อ๋อโอเคแป๊บนึงนะคะ ติดต่อประกันสังคมได้เลย จ้า ไม่น่าจะน่าจะปีปีต่อปีอะค่ะใช่
เชิญหมายเลข สี่
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สักครู่
เบอร์โทรศัพท์หมายเลขอะไร ศูนย์แปดศูนย์นะ
ใจร่มๆ
ศูนย์แปดหก ค่ะ สี่หกหกแปด
อ้าวไม่ได้พักกันเหรอ
ไม่มีคนเปลี่ยนหรอพี่
อ้าวทำไมอ่ะ
ใครจะเปลี่ยนอ่ะ
ทางนู้นไงพี่พีว่าไงอ่ะ พี่พีเขาว่าไงฝั่งนู้น
ไม่อ่ะพี่ก็ตอนแรกเขาบอกว่าให้หนูอยู่แต่ถ้ามีอะไรก็ให้โทรหาเขา สิบเอ็ดโมงพี่ไปอ่ะ
ฉันก็ต้องให้ให้แฮปปี้กินข้าวก่อน
ก็ต้องเป็นกุ๊ก
หรือให้โตไปก่อนไหม
แล้วแต่
หรือแล้วแต่หรือเป็นคุกก่อน
คุณกุ๊กไปก่อนเลย
ยังไงก็ได้ค่ะพี่
ไปก่อนเลยพี่
เดี๋ยวถ้าโตมีอะไรโตโทรหา
พี่บี
หาพี่พี่อะไรนะ
พี่บี
วันนี้หนิงหยุดเหรอพี่
หนิงไม่อยู่ว่ะ
คุณสมพรตันธานนท์ครับ
จ้าสวัสดีพี่
พี่น้องสวัสดีครับ
พี่นึกว่าไปกินข้าวกันแล้วนี่
คุณสมพรเดี๋ยวเราเรียกคิวที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ดเรียกได้เลย
มีอะไรโทรเข้าเครื่องพี่ก็ได้
จ้า
ใช้เบอร์โรงพยาบาลก่อนไม่ต้องใช้
จ้า
คุณอานนท์รัตน์รอดกิจครับ
เอ่อขอใบรับรองแพทย์
เราจะลอง
ขอใบรับรองแพทย์ต้องไปตึกนู้น ตึกใหม่
ต้องไปตึกใหม่แล้วไง
ใช่รับรองแพทย์อ่ะถ้าไปทำใบขับขี่ใช่ไหม ทำงานนั้นต้องไปไปตึกใหม่เลย
ไปตึกใหม่ครับต้องชำระเงิน
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ไปตึกใช่
ต้องไปชำระเงินนะครับ
ออกก็ต้องไปตึกใหม่เลยนะเอาบัตรประชาชนให้เขาไปเลย
ไม่ได้ครับ คุณมนตรีถันทองครับ
อืม
มาทำอะไรครับทำแผล เชิญได้เลยครับเชิญข้างในเลยครับ ตรงไปสุดนะครับ ห้องทำแผลครับ คุณคำพูนภูมีชัยครับ
โตไอไอ้นี่เอสซีอะไรวะตรวจมะเร็งมดลูกอ่ะ
คุณคำพูนภูมิชัยครับอะไรนะ
มีมีไหม คำพูนภูมิชัยค่ะ
เดี๋ยวไปห้องอายุรกรรมนะครับ
ค่ะ
สักครู่
เจอแล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณกุลถาทองเงินครับ คุณกุลถาทองเงินครับผม เราเรียกคิวที่ห้าสิบสองนะครับ มาทำอะไรครับ
อ๋อไม่สบาย
อ๋อโอเคครับ รอเรียกคิวห้าสิบ
คนอะไรนะคนนี้ป่ะ
รอตรงนี้ครับ